สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจัดสัมมนาสร้างความเข้าใจแก่สมาชิกวุฒิสภา เมื่อวันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมคณะกรรมาธิการ สามศูนย์หก อาคารรัฐสภา สอง โดยนางนรรัตน์ พิมเสน เลขาธิการวุฒิสภา เป็นผู้กล่าวรายงานความเป็นมา โดยมีนายสุรชัย เลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานวุฒิสภา เป็นประธานในพิธี และเป็นผู้กล่าวเปิดการสัมมนา โครงการสัมมนาเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่สมาชิกวุฒิสภา ซึ่งจัดโดยสำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคล โดยกลุ่มเป้าหมายคือสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน จากนั้นมีการอภิปรายหัวข้อ สิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิกวุฒิสภา โดยนางสาวมาลีพิลาหอม ผู้อำนวยการสำนักการคลังและงบประมาณ และหัวข้อ การทำหน้าที่ในการประชุมวุฒิสภา โดยนายสุรัตน์หวังต่อลาภ ผู้อำนวยการสำนักการประชุม และการบรรยายหัวข้อ การยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ การสัมมนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่สมาชิกวุฒิสภา เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาอำนาจหน้าที่ และโครงสร้างการบริหารงานของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิกวุฒิสภา การทำหน้าที่ในการประชุมวุฒิสภา การยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับสมาชิกวุฒิสภา คู่สมรส และบุคคลในวงงานรัฐสภา รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เพื่อเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจในฐานะสมาชิกวุฒิสภา